เมื่อวานนี้ในการประชุมของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางนะฮะ ได้มีมติปรับขึ้นค่าโดยสารรถเมล์ขสมก.และรถร่วมบริการขสมก.มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสิบสอง เป็นต้นไป โดยรถประจำทางขสมก.ครีมแดงนะครับก็คือรถร้อนเนี่ยจะขยับจาก หกบาทห้าสิบ ไปเป็นไม่เกิน สิบ บาท รถร่วมบริการจาก เก้า บาทเป็น สิบ บาท ส่วนรถปรับอากาศก็เพิ่มขึ้นระยะละ หนึ่ง บาทนะครับจากเดิมเนี่ย สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม บาทก็จะเป็น สิบสองถึงยี่สิบสี่ บาท
ค่ะ
ส่วนรถโดยสารประจำทางปรับอากาศแบบใหม่เช่นรถเมล์ เอ็น จี วี จากเดิม สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม บาทเป็น สี่ กิโลเมตรแรก สิบห้า บาทต่อไปเนี่ยก็ ยี่สิบ บาทนะครับและมากกว่า สิบหก กิโลเมตรขึ้นไป ยี่สิบห้า บาท ส่วนรถเมล์ร้อนเก็บค่าโดยสารได้ สิบสอง บาทโดยจะต้องติดอุปกรณ์ส่วนควบตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดเอาไว้เช่นระบบ จี พี เอส กล้อง ซี ซี ที วี อุปกรณ์ความปลอดภัยและระบบเก็บค่าโดยสารแบบ e-ticket เป็นต้นส่วนรถร่วมบริการบขส.ให้ปรับราคาขึ้นได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะสำหรับสาเหตุที่ต้องปรับค่าโดยสารเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ออกมาชี้แจงบอกว่าที่ประชุมเนี่ยพิจารณาแล้วมองว่าไม่ได้ปรับค่าโดยสารมานานแล้วนะคะก็เลยต้องปรับให้สอดคล้องกับต้นทุนในปัจจุบันมากที่สุดทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยคือผู้ประกอบการรถโดยสารได้รับผลกระทบเพราะว่าหยุดวิ่งให้บริการไปแล้วเนี่ยทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบห้า คันจากที่มีอยู่ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง คันขณะเดียวกันก็มีรถเมล์บางส่วนที่หยุดวิ่งโดยไม่แจ้งอีกกว่า หนึ่งพัน คันทำให้ประชาชนเดือดร้อนรอรถเมล์นานขึ้นแล้วก็ต้องไปใช้บริการระบบขนส่งมวลชนอื่นที่มีราคาสูงขึ้นนะคะในสัปดาห์หน้าค่ะคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางจะนำมติเรื่องนี้นะคะเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมกับเสนอมาตรการเยียวยาประชาชนและผู้ประกอบการอย่างเช่น ไปเพิ่มวงเงินค่าเดินทางในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ครอบคลุมระบบขนส่งมวลชนอื่นๆนะคะรวมไปถึงสนับสนุนค่าเชื้อเพลิงให้กับผู้ประกอบการที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ เอ็น จี วี เป็นเชื้อเพลิงและลดภาษีการนำเข้ารถโดยสารด้วยนะคะ
ครับรถเมล์บ้านเราเนี่ยเมื่อวานผมก็ได้ขึ้นนะฮะแล้วก็เจอฝรั่งสองคนขึ้นไปแล้วเขาเขาไม่รู้ว่าค่าโดยสารเท่าไหร่ก็พยายามให้แบงค์ยี่สิบคนละคนละใบ
ค่ะ อ๋อ
พนักงานเก็บกระเป๋าก็รับไปใบเดียวอีกคนก็ยื่นให้อีกใบหนึ่งเขาก็คือเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่สุดท้ายเขาก็กระซิบกระซาบกันบอกว่าหกบาทห้าสิบสตางค์ซึ่งค่อนข้างถูกมาก
ค่ะ อื ม
แต่ว่าการให้บริการรถเมล์ขสมก.ก็ดีหรือรถปรับอากาศก็ดีก็ก็อยากจะแนะนำนะครับว่าคนที่ใช้บริการหรือพ่อแม่ผู้ปกครองโดยทั่วไปน่าใช่เด็กๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่ที่ต้องใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรถร้อนหรือรถรถแอร์ก็ตามทีเนี่ยพยายามคาดหน้ากากอนามัย นะฮะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเต็มไปด้วยเชื้อโรคแล้วก็ฝุ่นละอองเยอะมากนะครับคุณกาญจนาฮะแล้วจะเป็นการป้องกันอย่าให้เด็กไปหาภูมิภูมิคุ้มกันจากสภาพแบบนี้เลยฮะก็มันจะไม่คุ้มแล้วเด็กปัจจุบันเนี่ยก็เป็นโรคภูมิแพ้เยอะ